อัปเดตนะครับ ตัวนี้หมวกเป็นหมวกตัวใหม่นะครับ ของแบรนด์ของญี่ปุ่น Tanizawa ตัวนี้เป็น Standard JIP ของญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือเป็นคู่มือนะครับของญี่ปุ่น เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะเอ่อเป็น accessory สำหรับมาติดด้านในของหมวกผมอ่านไม่ออก โอเค มาดูหมวกกันชอบหมวกใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบใสๆนะครับ เป็นตัวนี้สีเทานะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าก็จะเป็นช่องที่ลมเข้านะครับ ลมก็จะโฟลว์เข้าด้านนี้นะครับ เข้าด้านนี้แล้วก็ไหลขึ้นไปนะครับ ความร้อนเวลาเราใส่หมวกเนี่ย ความร้อนสะสมก็จะอยู่ตรงศีรษะของเราครับ ตรงหัวของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความร้อนเราทำให้เหงื่อเนี่ยมันไหลออกมานะครับ แต่ตัวนี้ก็คือลมก็จะเข้าด้านหน้าได้ ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สามช่อง อ่า สี่ช่องโทษที หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนก็จะมีลมสามารถโฟลว์เข้าได้เหมือนกันนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ventilation นะครับ ให้ให้สามารถลดอุณหภูมิด้านบนได้นะครับ แล้วก็ลมก็จะออกด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็ความร้อนนะครับ จากหัวของเราเวลาเราใส่เนี่ย ความร้อนที่ที่มันออกมาจากหัวของเราเนี่ย ศีรษะของเราเนี่ย ก็จะโดนลอยขึ้นมาข้างบน แล้วก็ลมก็จะปะทะเข้าด้านหน้า แล้วก็โฟลว์ออกด้านหลังนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ตัวนี้ตัวรองในเนี่ยก็จะเป็นเอ่อผมจำเทคโนโลยีเขาไม่ได้นะครับ แต่ดูใน Presentation แล้วเนี่ยก็ก็ไอเดียดีก็คือว่าปกติเนี่ยหมวกของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีรองใน inner ที่เขาเป็นโฟมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้โดนดีไซน์เรื่องของ flow ของ flow อากาศนะครับถ่ายเทที่ที่หัวเราเนี่ยไม่ให้หัวเราร้อนแล้วก็มีเหงื่อไหลลงมาเนี่ยเขาก็เลยดีไซน์เป็นตัวคล้ายๆตัว bumper อย่างนี้นะครับ ผมจำศัพท์เขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวแปะรูปไปให้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการกันกระแทกนะครับ สมมติว่ามีสิ่งของกระแทกมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะมาแตะกับหัวของเรานะครับ ศีรษะของเราก็จะทำให้ตัวนี้ยุบยุบตัวนะครับ เป็น buffer ให้ให้นะครับ เป็น bumper ให้นะครับ ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นฟองน้ำนะครับรองรับที่ด้านหน้าผากนะครับ หัวด้านหน้าของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นสายรัดคางนะครับ เต็มรูปแบบ นะฮะ ก็จะมีสายรัด แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ Tanizawa นะครับเป็นอุปกรณ์ พี พี อี นะครับของประเทศญี่ปุ่น ผมมองว่า ก็ค่อนข้างทำดีมากนะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวล็อกนะครับ มันเรียก standard เอ่ออาจจะเรียกเทคโนโลยีของเขาก็คือ อี พี เอ นะครับ ตัวนี้ศีรษะของเราก็จะได้ cover ได้ ถึง ห้าสิบสาม ถึง หกสิบสาม เซนนะครับ รัศมีของรอบศีรษะนะครับ ใส่ได้ adjust ได้กดแค่จุดนี้นะครับ กดแล้วเราก็ กดแล้วเราก็สไลด์ออกอย่างนี้นะครับ พอดีผมมือมันถือกล้องอยู่กดสไลด์อย่างนี้เนาะ สไลด์เข้าอย่างนี้ โอเค สไลด์ออกสไลด์เข้า ก็ เต็มใบก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มีสีให้เลือกเยอะนะครับ มีสีสีฟ้า สีเขียว สีส้มนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ก็ผมเลือกสีเทามานะครับ อ่าอันนี้ก็คือ เป็นตัวแคตตาล็อกของเขา มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ พี เอส อาร์ นะครับ ตามนี้ พี เอส อาร์ Inter นะครับ เป็นตัวแทนของ Tanizawa นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อืม จริงๆแล้วของเขาก็จะมี ที่เป็น face shield ด้วยนะครับ เยอะแยะนะครับ อ่า ของผมเป็นรุ่นนี้แต่ผมไม่มี face shield เนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่า เอ่อเขาดีไซน์เรื่องของ flow rate จะเห็นว่า สีฟ้านี่ก็คือลมอากาศ ที่เป็น natural นะครับ แอร์ที่เข้ามาก็เย็นนะฮะ เข้ามาปะทะกับศีรษะของเราซึ่ง คายความร้อนออกมาแล้วนะครับ ก็จะปะทะแล้วก็ชะให้ตัวความร้อนมันออกไปได้นะครับทำให้ เราสบายนะครับ หัวเราก็จะไม่มีเหงื่อ แต่ต้องลองดูนะครับ อืม โอเค วัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับ standard ของ JIP ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็หมวกจริงๆแล้วเรามีหลายแบบ หมวก safety ที่เราใช้ก็จะมีอ่าเป็น เอ บี เอส นะครับ หรือจะเป็น เอ่อ เอช ดี พี อี นะครับของผมใบนี้ นะครับ ของแต่นี้เป็นของ เอ็ม เอส เอ็ม เอส เอ นะฮะ อ่า ตัวนี้เป็นของ เอ็ม เอส เอ็ม เอส เอ นะฮะ ตัวนี้ก็จะ material ก็จะเป็น อ่า อี พี เอช ดี พี อี โทษที เอช ดี พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นของอเมริกานะครับ ก็ ก็เป็น เอ็น ซี standard ของอเมริกา ใบนี้ก็ดีเบานะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเกิน สิบ ปีแล้วนะครับ พวก พวกฟองน้ำตรงนี้ก็จะหายไปแล้ว ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แต่ว่าหมวกก็ไม่ควรใช้ไม่เกิน ห้า ปีนะครับ ก็มีน้ำหนักเบาอยู่ครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาแทนตัวนี้เป็น ABS นะครับ ก็แต่ละ material ก็จะมี ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ก็มีอันนึงก็จะเป็นตัวไฟเบอร์นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเผื่อว่าเพื่อนเพื่อนๆสนใจนะครับ ชาว construction นะครับเอา อาจหาหมวกไปใช้หรือว่าอาจจะ recommend ให้กับทางโรงงานเนี่ย support นะครับ เรื่องของอุปกรณ์ พี พี อี เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ อืมก็ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ให้ดูก็คือจะเป็น อ่า made in Japan เนาะ เห็นไหมฮะ Made in Japan เนาะ เป็น เอ็น ซี โอเค ตามนี้เดี๋ยว ลองกันนะครับ